วันนี้มีเมนูนำเสนอนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน นี่คือเตา Airfry คุณยายนะคะ สามารถยกออกนอกบ้านได้เห็นไหมคะ เวลาทำอาหารที่เหม็นๆ <laughs> อาจจะต้องออกยกออกมาที่มีควันเยอะๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวสัญญาณไฟสัญญาณควันในบ้านมันจะร้องนะคะ แต่วันนี้เราจะมาให้ดูว่าคุณยายใช้ Airfry นะคะ ทอดเต้าหู้นะคะ โดยใช้โหมดนี้นะคะ เห็นไหมคะ โหมด Airfry เห็นไหมคะ แล้วก็ใช้เวลาแค่ใช้อุณหภูมิแค่สามร้อย แล้วก็ใช้ตั้งเวลาไว้สิบนาที ตอนนี้ติ้งแล้วเราเรามาเปิดดูเนาะ เห็นไหม ก็เกือบจะกรอบดีแล้ว แต่เราจะพลิกสักหน่อยนะคะ เผื่อด้านที่ยังไม่กรอบ เดี๋ยวจะเพิ่มอีกสักห้านาที ก็อยู่ที่ความชอบนะคะ ชอบกรอบมากกรอบน้อยนะคะ นี่นะคะ เอาเข้าไปแล้วก็ปิดนะคะ สามร้อยนะคะ แล้วก็หมุนไปที่สักห้าพอนะ อันนี้ขีดนี่มันสิบ เราห้าพอ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ นอกบ้านนะคะ นี่นะคะ Airfry เครื่องนี้ใช้ทำหมูกรอบได้ดีมาก เพราะว่ามันจะใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่เหมือน Airfry ที่มันเป็นกลมๆนะคะ แต่เวลาทำก็จะมีตัวรองนะคะ รองน้ำมัน มีตะแกรงวางหมู มีตัวรอง นี่นะคะ เครื่องนี้ตอนซื้อก็เกือบสองร้อยเหรียญก็มันลดราคานะคะ เดี๋ยวนี้ก็คงจะตกรุ่นและอาจจะถูกขึ้นมาอีกนะคะ มันจะมีโหมดการใช้เยอะแยะมากเลยนะคะ นี่นะคะ โหมดการใช้ ใช้อบก็ได้ ใช้ต้มก็ได้ ปิ้งขนมปังอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ยังไม่ถึงห้านาทีอะ แต่ว่าคุณยายจะเอามาดูละ อือหือ หอมเต้าหู้มาก เดี๋ยวเราไปกินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเอ่อสุกี้ที่คุณยายทำเหลือ เพราะวันนี้เป็นเมนูต่อเนื่องนะคะ เมนูที่กินหมูกระทะเมื่อวาน นี่สามารถเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มหมูกระทะได้เลย หมูกระทะ ช่วงรอนะคะ ไปชมมะลิคุณยายก่อนนะคะ มะลิมะลิ ออกดอกให้ทุกวันเลย เรารอเต้าหู้นะคะ ก็จะพามาชม มะลิคุณยายนะคะ เก็บไปแล้วนะคะ ชุดที่แล้ว ตอนนี้เริ่มดอกอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกต่อนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะออกดอกเรื่อยๆนะคะ เพราะช่วงนี้หน้าร้อน แดดเต็มที่แล้วก็ รดน้ำได้แดดนะคะ นี่เห็นไหม ช่วงนี้เยอะเลย ดูนะ คุณยายให้ดูนะคะ ดอกเต็มเลย ก็มีเหลือ มะลิแค่สามต้น นอกนั้น ไม่เหลือตายหมดแล้วค่ะ นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว เตรียมถาด แล้วเมื่อเรามาใส่ เบ็ดเสร็จแล้วใส่ไป ประมาณ เกือบยี่สิบนาที เพราะว่าเพิ่มห้าแล้วไม่กรอบลองชิมละ ยายก็ใส่เพิ่ม ก็ประมาณยี่สิบนะคะ ยี่สิบถึงจะดังปงเห็นไหมฮะ <laughs> ดังปรงปรงปงปรงปรงปงชึง อ่ะเดี๋ยวเรามากินกับน้ำจิ้ม สุกี้นะจ๊ะ สุกี้คุณยาย วันนี้ยังมีอยู่นะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้ม ยังเหลือนะคะ เพราะเราทำหม้อใหญ่เห็นไหมฮะ นี่นะ เดี๋ยวจะเอาแตงกวา มากับแก้ม มาเคียง เมนูต่อเนื่องคุณยายนะคะ น้ำสุกี้คุณยายใช่ไหม เรา เอาถั่วป่นใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ แตงกวานะคะ แล้วก็ผักชีซอย นะ เราก็จะได้ น้ำจิ้มเต้าหู้ three in one นะคะ น้ำจิ้มหมูทะ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มเต้าหู้นี่นะคะ three in one แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ เต้าหู้อบ Airfry นะคะ ไม่ต้องทอดให้เปลืองน้ำมันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ นี่นะคะ กรอบๆกรอบๆเลย ได้เวลารับประทานนะคะ ยายจะทานให้ดู เสียงได้ยินเสียงน้ำลายไหม ดังเอือกเลย นี่นะ นี่เห็นไหม อื้อหือ เยิ้มๆกรอบๆ อื้อหือ แตงกวา เคียง อืม อร่อยมาก ต้นหอม อืม อร่อยค่ะ อือหือ อืม อืม อร่อยมาก อืม อืม เยี่ยม เยี่ยม อือหือ อือหือ อร่อยมากค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ครัวคิทเช่นยาย กินเยอะ กินยั่วๆ วันนี้แค่นี้ สวัสดีนะคะ